ข้อความก่อนนอนที่เขาอยากส่งถึงคุณคืออะไรขอไพ่เปิดทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน แปดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 10เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 9ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 5ไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุดิน คนธาตุไฟคนธาตุลมมาครบทั้ง4ธาตุนะคะเป็นคนที่ชัดเจนจริงใจเด็ดขาดคำไหนคำนั้นเจ้าระเบียบนิดหนึ่งนะคะ รักครอบครัว ครอบครัวมีความสำคัญกับคุณมากๆ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร ชอบอยู่ตามลำพังไปไหนเองนะคะ หรือว่าตอนนี้อาจจะอยู่ห่างไกลจากคนรัก ห่างไกลจากครอบครัว เพราะว่าภาระหน้าที่ที่คุณจะต้องรับผิดชอบนั่นเองก็เลยทำให้คุณอยู่ห่างไกลจากคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ 5ไม้ที่ขึ้นมาตอนนี้อาจจะมีการทะเลาะมีการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ กับคนที่อยู่ในใจกับคนที่คุณรักนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่อยู่ในใจของคุณนั้นเขาจะเป็นใครนะคะ 9ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 5ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 1ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็1เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟมาครบทั้ง4ธาตุเหมือนกันนะคะ เรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันหรือว่าทะเลาะกันนั้นตอนนี้นะคะ เขาว้าวุ่นกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นมากๆ ว้าวุ่นกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่เข้าใจกันมากๆ รู้สึกผิดรู้สึกเสียใจนะคะ ในความไม่เข้าใจหรือว่าในการทะเลาะกันนั้น อยากพูดคุยอยากปรับใจนะคะ อยากคืนดีพลังงานของคนที่มีจิตใจหนักแน่นมั่นคงนะคะ รักใครก็คือรักจริง เป็นคนที่ใจดีใจเย็นนะคะ แล้วก็ไม่วอกแวกไม่เจ้าชู้ไม่โลเลด้วยนะคะ น่าจะเป็นรักทางไกลแล้วก็มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอยู่ในตอนนี้นะคะ เรามาดูกันว่าเขาฝากข้อความอะไรมาให้กับคุณนะคะ 7ดาบนะคะ ความลับนะคะ สิ่งที่เก็บไว้ซ่อนไว้ ก็คือความรักนะคะ ลึกสุดใจรักเพียงคนเดียว คนเดียวที่สำคัญที่สุดในหัวใจของเขา Judgment นะคะ ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องลังเลนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณนะคะ The Chariot นะคะ คนที่สำคัญที่สุด คนที่เขายอมเหนื่อยทุกวันนี้นะคะ ก็คือเพื่อคุณแล้วก็เพื่ออนาคตของคุณกับเขานั่นเองนะคะ หนึ่งดาบนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟัน แก้ไข ปรับปรุง เอาชนะนะคะ หากว่าคุณเป็นรักทางไกลนะคะ มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาเก็บซ่อนบางสิ่งบางอย่าง เก็บซ่อนความรู้สึกแล้วก็ไม่บอกคุณ มีความลับอะไรที่ปกปิด ปิดบัง ซ่อนเร้นคุณไว้ ความลับนั้นอาจจะเป็นแค่ความเครียดความกังวลที่เขาเป็นอยู่ หรือว่าปัญหาอุปสรรคที่เขากำลังได้พบเจอนะคะ ข้อความที่เขาอยากบอกกับคุณก็คือความลับนั้นไม่ได้ทำให้ความรักที่เขามีให้คุณลดน้อยลงไปนะคะ คุณคือคนเดียวที่เขารัก คุณคือหัวใจของเขา คือเป้าหมายในชีวิตของเขา ไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยในความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณเลยนะคะ คุณเพียงคนเดียวเท่านั้นที่อยู่ในหัวใจของเขา ยอมเหนื่อยทุกวันนี้นะคะ เพียงเพราะว่าอนาคตของคุณกับเขาจะได้มั่นคงขึ้นแล้วก็อยู่ด้วยกันนั่นเองนะคะ ปัญหาอุปสรรคที่ได้พบเจอในครั้งนี้หรือว่าในตอนนี้ เขาจะต่อสู้เขาจะฝ่าฟันมันด้วยตัวของเขาเองนะคะ ขอให้คุณรอคอยเขาแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเขาว่าคนที่เขารัก เป้าหมายของเขาคือคุณเพียงคนเดียวก็พอแล้วนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นข้อความก่อนนอนที่เขาอยากส่งถึงคุณนะคะ